สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ แปลงกล่องไฟของเวฟใส่ Yamaha เทียร่า ว่าแปลงยังไงนะครับผม เพราะว่ารถมันเก่าแล้วครับ มันหากล่องไฟยาก ผมก็เลยใช้วิธีการแปลงกล่องไฟของเวฟ ใส่แทนเพราะว่าต้นทุนมันถูกกว่า มาดูกันเลยนะครับ ว่าผมแปลงยังไง หาที่ตั้งกล้อง ครับผม ในการแปลงกล่องไฟของเวฟใส่ Yamaha เทียร่านะ กล่อง 4 จังหวะ แปลงใส่ 2 จังหวะนะครับผม ผมจะ ตัดตรงนี้นะครับผม ตัดแถบแม่เหล็กนะครับผม ตัดแถบแม่เหล็กที่ตัวเตะ pulser coil นะครับผม ให้มันสั้นลง ให้มันสั้นลงประมาณนี้นะครับผม ขนาดเท่ากับของเวฟนะครับ ผมตัดออกเลย ตัดออกเฉียวออกเลยครับผม ตัดเสร็จแล้วก็ เอาใส่กลับที่เดิมนะครับผม เอาใส่กลับที่เดิม ตรงไหนวะ ได้ละ เอาใส่กลับที่เดิมส่วน สายไฟชุดไฟมัดไฟใช้ของเดิมหมดเลยนะครับผม ใช้ของเดิมหมดเลยพวกมัดไฟพวกอะไร ส่วน ของ Yamaha สาย pulser coil มันจะมี2เส้นนะครับผม มันจะมี สายออก2เส้นลงเกาข้างนอก แต่ของผม ตัวนี้แยกต่างหากของมัดไฟ pulser เกาข้างนอก แล้วก็ ขดลวดชาร์จคอยก็ลงเกาข้างนอก ส่วน ขดลวดไฟชาร์จกับแสงสว่างก็ลงกาวข้างนอก ส่วนผมจะจ้ำใส่กันหมดเลย3สายนี้ จ้ำใส่กันเสร็จ ผมก็ดึงขึ้นมา สาย pulser coil มันก็ดึงเข้ากล่องสาย pulser coil ของกล่องสีไดของ เวฟร้อย เอ้ยสาย pulser coil ก็ดึงใส่กล่องสาย pulser coil ของตัวนี้ดึงใส่ ของกล่อง CDI สาย pulser coil ส่วนสาย ขดลวดชาร์จคอยตัวนี้ ผมก็ดึงเข้ากล่องเหมือนเดิม ดึงเข้ากล่องเหมือนเดิม แล้วก็สายกาวผมก็จ้ำใส่กันเลย ทั้งขดลวดชาร์จคอยขดลวดไฟชาร์จแสงสว่างกับ pulser coil ผมจ้ำใส่กัน เป็นสายเดียวเลย นี่ไง สายเดียวตรงนี้ จ้ำเสร็จผมมาลงกาวที่กล่องด้วย แล้วลงกาวโครงด้วย แล้วก็ มาลงกาวในระบบ ไฟชาร์จกับแสงสว่างด้วย ส่วนสายตัวนี้ก็จะเป็นไฟออก เอ้ย ส่วนสายตัวนี้ก็จะเป็นไฟออก ไฟออกจากกล่องมาเลี้ยงคอยหัวเทียน แล้วก็ มาที่หัวเทียนตัวนี้ นะครับผม สาย pulser coil ตัวนี้ลงกาว แล้วก็สายตัวนี้ ขึ้นมาจากตรงนี้ มาจากนี้ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาครับตัวนี้ สายขดลวดชาร์จคอยเข้ากล่องCDI ส่วนสายตัวนี้ก็จะออก เอามาเข้ากล่องเดี๋ยวผมจะลองประกอบสตาร์ทให้ดูนะครับผมนี่ครับแถบแม่เหล็กผมจะตัดอย่างนี้เลย ตัดให้สั้นประมาณขนาดใกล้เคียงของกับเวฟ ร้อยนะครับ จะตั้งกล้อง ครับผม